กุฏิพระสารีบุตรที่วัดเชตวันมหาวิหาร พระสารีบุตรนั้นเป็นอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เลิศในปัญญา หรือว่ามีปัญญาอันเป็นเลิศ ในครั้งก่อนท่านก็เคยได้สร้างบุญสร้างกุศลและปรารถนาไว้ นั้นเมื่อเกิดมาจึงเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และสิ่งสำคัญคือท่านมีความกตัญญู แม้แต่ราธะพราหมณ์ที่ใส่บาตรแค่ทัพพีเดียวท่านก็ยังจำได้ แล้วก็สามารถที่จะนำพาให้ไปบวชแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดี น้องชายน้องสาวก็สามารถที่จะสำเร็จอรหันต์ได้ทั้งหมด แม้แต่มารดาผู้ให้กำเนิดก็ไปโปรดจนถึงสำเร็จโสดาบันได้ ฉะนั้นความกตัญญูของพระสารีบุตรนั้นจึงเป็นสุดยอดของผู้ที่ปฏิบัติ หรือว่าเป็นสาวกที่ประเสริฐในที่เราได้ศึกษามา พระสารีบุตรนั้นท่านก็จะ พระพุทธเจ้าก็บอกให้ว่าเป็นดังแม่ผู้ให้กำเนิดดูแลลูก เวลาที่พระสงฆ์จะเดินทางไปที่ใดก็จะให้มาปรึกษาพระสารีบุตรก่อน เช่นในครั้งหนึ่งพระ 30 รูปเดินทางไปจะไปป่าไปภาวนา แต่ว่าพุทธองค์ก็ให้มาหาพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็ส่งสังกิจจสามเณรไป ทีนี้พอไปอยู่ในป่าก็ต่างคนต่างภาวนา มีบุรุษกินเดนคนหนึ่งได้มาอาศัยพระ พออยู่ดีมีร่างกายสมบูรณ์ พอออกพรรษาก็ไปโดยไม่ลา ทีนี้โจรก็จับไป แทนที่จะนึกถึงบุญคุณของพระของสามเณรก็ไม่คิดอย่างนั้น ก็พาโจรมาจับพระจับสามเณร แต่ว่าก็บอกว่าให้พระเถระไป พระเถระก็ไม่ ลูกน้องก็ไม่ให้ไป ก็จนถึงสังกิจจสามเณร สามเณรก็ไป แต่ว่าสามเณรก็ไม่ได้มีอันตราย เพราะสามเณรนั้นเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เข้าสมาบัติ จนโจรก็ฟันคอก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าดาบก็เหมือนกับใบหญ้าคา แล้วก็สามารถที่จะทำให้โจรกลับใจ แล้วก็ขอบวช ฉะนั้นพระสารีบุตรนั้นท่านจะมีปัญญาในความชำนาญในเรื่องของ สติปัญญาได้หลายอย่างเป็นตัวอย่างสารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่สารีบุตรสุดยอดพี่ที่ดีของน้องๆสารีบุตรสุดยอดเพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะสารีบุตรสุดยอดพระธรรมเสนาบดี อันนั้นกุฏิของท่านที่ในวัดเชตวันเมื่อเราไปก็จะ ไปบูชาสักการะอธิษฐานให้ เราเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างน้อยๆให้เราได้ เข้าถึงธรรมะให้เรา พ้นภัยพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย แล้วก็เดินตาม บุคคล เดินตามพระเถระผู้มีสติปัญญา นำพาชีวิตของเราให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นวัฏสงสาร แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่เราไปบูชาสักการะนำพาธรรมะที่ท่านได้อบรมสั่งสอน ให้เราได้เข้าถึงให้เราได้ปฏิบัติ แล้วก็จะได้เป็น ส่วนที่ ได้ เป็นที่พึ่งของตัวเอง